สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าไปกันทรลักษ์งวดนี้ได้หยังมาแหน่ เริ่มจากทางนี้เลยนะคะ อันนี้สามต้นนี้ สามต้นนี้ซื้อกับแม่ค่ะ ซื้อจากแม่ แม่เพิ่นซื้อไว้ไปขอซื้อต่อแม่ อันนี้คือธิดาแม่กลอง ถ้าจำชื่อบ่ผิดนะ ธิดาแม่กลองค่ะ อันนี้ง้าวกวนอู ง้าวกวนอู นี่ก็ง้าวกวนอู สองต้นค่ะ สองต้นซื้อกับแม่ สองต้น 120 บาท แม่เพิ่นซื้อไว้ไปขอซื้อต่อ ตัวนี้ก็ 120 บาทค่ะ ธิดาแม่กลอง สวยงามมาก มาต้นนี้ อันนี้ซื้อกับพ่อค้าเพิ่นมาเปิดท้ายขาย ลงจากรถก็เห็นคนรุมก็เลยไปรุมนำเพิ่น ได้มาสามต้นค่ะ อันนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ หลวงราชเสน่หา อันนี้ฮองเฮา อันนี้ฮองเฮาค่ะ และนี่ก็ฮองเฮาคือกัน ต้นใหญ่ขึ้นมาอีก เป็นฮองเฮา เอื้อยนุชบ่ทันมีฮองเฮา เอื้อยนุชอยากได้ งามค่ะ สีเพิ่นนี่แดงเข้ม แดงเข้ม แดงสดงามค่ะ สามต้นนี่ ราคา 240 บาท ไปต่อเพิ่นนะ ราคา 240 นี่มาเบิ่งพระเอก เบิ่งพระเอก พระเอกสองต้น เบิ่งพระเอกของเฮาสองต้น ไปถ่ายคลิปร้านเพิ่น บอนเพิ่นงามงาม ไปถ่ายคลิปเสร็จแล้ว ไปนำแม่ ไปนำแม่มาเบิ่ง ให้แม่มาต่อราคาให้ ต้นนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ ต้นใหญ่แล้ว ตอนแรกซื้อต้นน้อย บ่ทันเห็นต้นใหญ่ ซื้อต้นนี้ บ่ทันเห็นต้นใหญ่ มาเห็นต้นใหญ่แล้ว โอ้โหย สีเพิ่นงามงามเลยค่ะ เนี่ย สีเพิ่น สีงามแฮง เพิ่นเลี้ยงบอนได้งามขนาด เห็นแล้วออนซอน ต้องกลับมาซื้อ ต้องกลับมาซื้อนำเพิ่น นี่ค่ะ หนุมานออกศึก หนุมานออกศึก สิต้นสูงกว่าหลวงราชนิดนึง ใบใหญ่ ใบนี้จะเข้ม เข้มสีเลือดหมูเลยนะคะ เป็น ของบ่ชัด ใบนี้จะเข้ม อันนี้ใบแรกเพิ่น อันนี้ใบแรก นี่ใบที่สอง ใบที่สองยังมีเขียวแน่ อันนี้ใบที่สาม นี่ใบที่สาม นี่ใบที่สี่ นี่ใบที่ห้า งามแฮง เพิ่นเลี้ยงบอนได้งามแฮง เห็นแล้วต้องกลับมาซื้อ สองต้นนี้ซื้อราคา500 บาทค่ะ สองต้นนี้ ซื้อ500ให้แม่ต่อให้ ต่อราคาได้500 บาท พ่อค้าเพิ่นใจดีค่ะ เพิ่นแถมนำ เพิ่นแถมพระนครให้ แถมลูกของพระนครให้ ตาฮัก เอ้ย ต้องเบิ่งจั่งใดจั่งจั่งซี้ นะคะ ลูกของพระนคร งามบ่คะ งามเนาะ หนูเลี้ยงบอนบ่ค่อยเก่งค่ะ แต่ว่าซื้อเก่ง โรงอบก็บ่ทันมีนำเพิ่น เดี๋ยวต้องเฮ็ดโรงอบไว้แล้ว ค่ะ ใจฮักเนาะ ใจฮัก เห็นแล้วก็อยากได้ อยากเลี้ยง เลี้ยงให้ได้งามคือเพิ่น คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ